การเตรียมตัวสำหรับส่องกล้องลำไส้ใหญ่ 2-3 วันก่อนส่องกล้อง ผู้ป่วยควรงดผักและผลไม้ทุกชนิด รับประทานอาหารอ่อนย่อยง่าย เช่นข้าวต้มโจ๊กสีขาว ขนมปัง ไข่ เต้าหู้ และปลา 1 วันก่อนการส่องกล้อง ผู้ป่วยยังคงงดผักและผลไม้ทุกชนิด ควรรับประทานอาหารเหลว เช่น ซุปใส น้ำผลไม้ที่ไม่มีกากใย น้ำเต้าหู้ไม่ใส่เครื่องหรือนม ไม่ควรดื่มชา กาแฟ เพราะจะทำให้ใจสั่นและมีปัสสาวะมาก ไม่ควรดื่มน้ำหวานสีแดงหรือเขียว เพราะสีอาจตกค้างอยู่ในทางเดินอาหาร ทำให้การวินิจฉัยขณะส่องกล้องเกิดความผิดพลาดได้ ผู้ป่วยจะได้รับยาระบายสำหรับเตรียมลำไส้ก่อนนอน ดื่มยาระบายตามคำแนะนำของแพทย์ ยาระบายสำหรับเตรียมลำไส้ก่อนส่องกล้อง โคไลหรือโคลอนเปป วิธีรับประทาน 1-4 ซองต่อน้ำ 2-3 ลิตร ปริมาณของยาและน้ำดื่มเป็นไปตามที่แพทย์กำหนด ดื่มยาให้หมดภายใน 2 ชั่วโมง เวลาในการดื่ม โปรดดูตามคำแนะนำของแพทย์ ยาระบายจะช่วยกระตุ้นลำไส้และทำให้ถ่ายอุจจาระบ่อย สามารถดื่มน้ำเปล่า น้ำซุปใส หรือน้ำผลไม้ที่ไม่มีกากใยเพื่อทดแทนน้ำที่สูญเสียไปได้ ห้ามดื่มนม หรือทานอาหารหลังจากรับประทานยาระบายแล้ว วันที่ทำการส่องกล้อง ผู้ป่วยจะได้รับยาระบายและยาขับลม ปริมาณและเวลาในการรับประทาน โปรดดูตามคำแนะนำจากแพทย์ และน้ำ 30 ซีซี ก่อนเข้ารับการส่องกล้อง วางใจในมาตรฐานบริการด้วยหัวใจ โรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชน